กัณฑ์ที่สี่ อาทิตตปริยายสูตร ปุราณชฎิล อาทิตตปริยายสูตรนี้ สมเด็จพระผู้มีพระภาคทรงทราบชัดว่า บริษัทคือชฎิล มีปุราณชฎิลเป็นต้น สารวนในการบูชาไฟ เพลิดเพลินในการบูชาไฟ เป็นที่สักการะนับถือของชาวมคธราช มีพระเจ้าพิมพิสารเป็นประธาน เป็นครูของพระเจ้าพิมพิสารทีเดียว เป็นที่นับถือทีเดียว ชฎิลพวกนี้ เคยรับสังเวยของพลเมืองเป็นนิจ เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นในโลกแล้ว ปรากฏว่าเราจะไปโปรดพระเจ้าพิมพิสารที่จะสำเร็จเป็นหลักฐานจะทำเป็นประการใด เมื่อสอดส่องด้วยพระปีชาญาณก็ทราบหลักฐานว่า จะต้องไปทรมานชฎิลเหล่านั้น ให้มาเลื่อมใสในลัทธิของเราก่อน เมื่อมาเลื่อมใสในลัทธิทางพุทธศาสนาแน่แท้แล้ว เราจะพาชฎิลเหล่านั้นไปเฝ้าพระเจ้าพิมพิสาร แล้วให้ชฎิลเหล่านี้ปฏิญาณตัวว่าเป็นลูกศิษย์ของเรา ถ้าไม่เช่นนั้นชนชาวเมืองราชคฤห์ ก็จะพากันตระหนกตกใจสนเท่สงสัยว่า พระสมณโคดม จะเป็นใหญ่กว่า หรือว่าพวกชฎิลของเราเป็นใหญ่กว่าเป็นประการใด แล้วไม่ตกลงกัน เมื่อมหาชนทั้งหลายสนเท่เช่นนั้น ก็ให้ปุราณชฎิลนั่นแหละปฏิญาณตัวว่า เป็นศิษย์พระสมณโคดมบรมครู ให้เหาะขึ้นไปในอากาศแล้วกลับลงมากราบพระบรมศาสดาสามครั้ง แล้วปฏิญาณตนว่าเป็นศิษย์พระบรมครูทีเดียว เมื่อชฎิลประกาศตัวเช่นนั้นแล้ว พระเจ้าพิมพิสารทั้งราชบริพารของพระเจ้าพิมพิสาร ก็พร้อมใจกันเชื่อถือแน่นอน นั่นหมายในพระสมณโคดมบรมครู พระองค์ก็ทรงตรัสเทศนาแก่บริษัทที่มาประชุมพร้อมกันได้สิบสองนหุต เมื่อพระองค์ทรงตรัสเทศนาจบลง ในการครั้งนั้น ราชบริพารของพระเจ้าพิมพิสารทั้งหมด ปรากฏว่าได้สำเร็จมรรคผลสิบเอ็ดนหุต เหลืออีกนหุตหนึ่ง ได้ตั้งอยู่ในพระไตรสรณาคม แล้วพระเจ้าพิมพิสารอุทิศอุทยานของพระองค์ ชื่อว่าเวรุวัน สวนไม้ไผ่ ให้แก่พระโคดมบรมครู ตั้งเป็นสังฆิกาวาสอยู่ในเวรุวนาราม มอบให้เป็นศิษย์ทีเดียว พุทธศาสนาก็ตั้งมั่นอยู่ในเมืองราชคฤห์เพราะเหตุนี้ เพราะฉะนั้น โอวาท พระมงคลเทพมุนี หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ จากพระธรรมเทศนาเรื่อง อาทิตตปริยายสูตร วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก